พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชปณิธานสืบสานพระบรมราโชบายในสมเด็จพระบรมชนกนาถที่ทรงเคยมีพระราชดำริจะให้จัดตั้งมหาวิทยาลัยขึ้นสำหรับเป็นสถาบันอุดมศึกษาของชาวสยาม อาคารมหาจุฬาลงกรณ์จึงได้ถือกำเนิดขึ้นเป็นเสมือนสัญลักษณ์แรกแห่งพระราชปณิธานด้านการอุดมศึกษาเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์ที่ยั่งยืนยาวนานผ่านกาลเวลามาจนถึงปัจจุบัน
เริ่มต้นจากการที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาโรงเรียนข้าราชการพลเรือนในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าขึ้นมา เมื่อรัชกาลที่ 5 เสด็จสวรรคตในปี 2453
พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวหลังจากปรับปรุงการศึกษาได้มีมาตรฐานดีขึ้นในระดับหนึ่ง ก็พระราชทานพระมหากรุณาประดิษฐานโรงเรียนข้าราชการพลเรือนของพระบาทจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวขึ้นเป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งในความหมายเดิมก็คือมหาวิทยาลัยของสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์
สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยท่านกำกับดูแลราชการกระทรวงมหาดไทย ท่านก็มีสถาปนิกในกำกับของท่านเนี่ยก็คือชื่อว่าคาร์ล ดอริงนะครับเป็นด็อกเตอร์จากประเทศเยอรมัน ท่านก็โปรดให้นายดอริงเนี่ย ไปทดลองออกแบบร่างเบื้องต้นสำหรับโรงเรียนอันนี้ขึ้นมาในปี 2454 โดยที่แนวความคิดเบื้องต้นเนี่ยก็คือต้องการทำตึกสำหรับการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนจำนวน 500 คน แล้วก็เป็นที่ทำการสำหรับผู้บัญชาการมหาวิทยาลัย โดยที่มีแผนที่จะขยายโรงเรียนนี้ขึ้นไปในอนาคตให้รองรับนักเรียนได้ถึง 1,000 คน
เมื่อวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2453 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สถาปนาโรงเรียนมหาดเล็กเป็นสถาบันอุดมศึกษา พระราชทานนามว่าโรงเรียนข้าราชการพลเรือนของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในช่วงเวลานั้นโรงเรียนข้าราชการพลเรือนประกอบด้วย 5 โรงเรียนซึ่งมีที่ตั้งแยกจากกัน สภากรรมการจัดการโรงเรียนข้าราชการพลเรือนจึงได้ประชุมตกลงกันว่าจะสร้างตึกบัญชาการขึ้นเพื่อเป็นศูนย์อำนวยการของสถาบัน อันเป็นที่มาของอาคารมหาจุฬาลงกรณ์ในเวลาต่อมา
สมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถนะครับท่านมีสถาปนิกของท่านก็คือ เขาชื่อว่านายเอ็ดเวิร์ดฮีลี่เป็นสถาปนิกชาวอังกฤษสภากรรมการจัดการตัดสินใจให้สถาปนิกสองคนเนี่ยออกแบบเหมือนกับประกวดแบบแข่งกันโดยที่ ส่งทั้งสองคนเนี่ยไปดูงานไปศึกษารูปแบบสถาปัตยกรรมโบราณของสยามเนี่ยจากเมืองโบราณของเราเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในช่วงปี 2454 แล้วก็พอแบบร่างกลับมาเนี่ยแบบของนายฮีลี่เนี่ยก็มีลักษณะที่มันมีความเป็นไทย เรียบร้อยสวยงามแล้วก็ตรงกับความต้องการของสภากรรมการจัดการมากกว่าสภากรรมการจัดการก็เลือกแบบของนายฮีลี่เนี่ยขึ้นมาแล้วก็มอบหมายให้เขาเนี่ยไปประเมินราคาเพื่อดำเนินการก่อสร้างต่อไป กระบวนการออกแบบเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงประมาณปี 2454 2455 กว่าแบบร่างจะผ่านกว่าจะมีการประมูลเนี่ยเราก็ใช้ผู้รับเหมาที่ดีที่สุดของกรุงเทพในสมัยโน้นเป็นบริษัทของคนเยอรมันชื่อ G. Cruiser นะครับการก่อสร้างเนี่ยเริ่มต้นขึ้นในปี 2457 นะครับแล้วก็มีกำหนดว่าจะแล้วเสร็จเนี่ยภายในเวลาประมาณ 1 ปีครึ่ง แล้วก็ด้วยวิธีการก่อสร้างสมัยโน้นเนี่ยเขาจะเริ่มสร้างอาคารไประยะหนึ่ง แล้วค่อยจัด ทำพิธีวางศิลาฤกษ์นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อการก่อสร้างลุล่วงไปเนี่ยได้หลายเดือนอยู่สภาจัดการโรงเรียนข้าราชการพลเรือนถึงกราบบังคมทูลเชิญพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าให้เสด็จพระดำเนินมาทรงวางศิลาพระฤกษ์ในวันที่ 3 มกราคม พุทธศักราช 2458
ตึกบัญชาการเริ่มสร้างในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2457 ใช้งบประมาณจากเงินคงเหลือที่ประชาชนร่วมกันบริจาคเพื่อสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก่อสร้างบนที่ดินพระคลังข้างที่จำนวน 1,309 ไร่ มีค่าใช้จ่ายในการก่อสร้าง 436,000 บาท วันที่ 3 มกราคม พุทธศักราช 2458 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนิน ทรงประกอบพระราชพิธี วางศิลาพระฤกษ์ตึกบัญชาการ ในปีต่อมาเมื่อวันที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2459 มีประกาศพระบรมราชโองการ ให้ประดิษฐานโรงเรียนข้าราชการพลเรือน เป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
อาคารนี้ ถ้าดูปีที่สร้างเนี่ยจะเห็นว่าพอสร้างไประยะหนึ่งเนี่ยมันเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งขึ้นในทวีปยุโรป สิ่งที่เกี่ยวข้องกับอาคารนี้ก็คือวัสดุก่อสร้างหลายๆอย่างที่ต้องนำเข้าจากตะวันตกโดยเฉพาะกระเบื้องหลังคาที่มาจากประเทศจีนเนี่ยมันมีความยากลำบากในการขนส่งมาที่สยามอย่างเช่น เหล็กเส้นเนี่ยยังต้องนำเข้าจากตะวันตกเพราะฉะนั้นอาคารหลังนี้ก็ใช้เวลาการก่อสร้างยาวนานกว่าที่คิดนะครับมีการเปิดใช้อาคารเนี่ยเมื่อสงครามเนี่ยยุติลงไปแล้วถ้าเราดูภาพถ่ายเก่าเนี่ยในยุคต้นเนี่ยอาคารหลังนี้ยังไม่ได้มุงหลังคาด้วยกระเบื้องนะครับแต่ว่ามุงหลังคาด้วยจากเพราะว่ากระเบื้องที่เคยสั่งมาจากเมืองจีนเนี่ยมันนำเข้ามาที่สยามไม่ได้แล้วจนเมื่อสงครามสงบเนี่ยกระเบื้องส่งมาได้แล้วถึงได้เปลี่ยน จากหลังคาจากเป็นหลังคากระเบื้องนะครับ คนออกแบบโครงสร้างเนี่ยคือวิศวกรชาวอิตาเลียนชื่อว่านายกอลโลนะครับซึ่งเป็นวิศวกรประจำกรมโยธาธิการ แล้วก็เขาก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในการออกแบบโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับโดยเฉพาะระบบที่เรียกว่า Modular System หรือภาษาไทยเรียกว่าระบบประสานพิกัดนะครับระบบนี้มันคือการทำ ชิ้นส่วนองค์ประกอบอาคารเนี่ยด้วย unit ด้วยหน่วยที่มันมีขนาดเท่าๆกันซ้ำๆกันทำให้สามารถผลิตของที่มันมีมาตรฐานได้ด้วยความเร็วเหมือนระบบอุตสาหกรรม
ถึงแม้ว่าตึกบัญชาการจะก่อสร้างด้วยวิธีการสมัยใหม่ในขณะนั้น แต่การปรุงแต่งตัวอาคารเป็นงานศิลปะไทยในยุคสมัยต่างๆ ที่นำมาผสานกันได้อย่างงดงาม
เราจะเห็นลักษณะการก่อสร้างอาคารที่มันเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กสลับกับผนังอิฐรับน้ำหนักนะครับแล้วข้างล่างก็เป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก แล้วก็ตรงฐานเนี่ยที่เป็นบัวซีเมนต์หล่อสำเร็จรูปเราจะเห็นว่าข้างในมันกลวงนะครับถ้าเราวิเคราะห์ในรายละเอียดเนี่ยเราจะเห็นว่าอาคารหลังเนี้ยประกอบด้วยรูปแบบสถาปัตยกรรมหลายๆรูปแบบต่างยุคต่างสมัยกันในประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมของไทย เช่นรูปนาคที่เป็นราวบันได หรือว่าการใช้ลูกมะหวดเป็นลูกกรงช่องระบายอากาศเหนือประตูหน้าต่างนะครับอันนั้นเป็นของสมัยขอม ส่วนของสมัยสุโขทัยก็เช่นลวดลายของฝ้าเพดาน แล้วก็ลวดลายของกรอบประตูหน้าต่างเนี่ยก็เป็นการถอดแบบมาจากลวดลายปูนปั้นของเจดีย์สถูปในสมัยสุโขทัย รูปแบบรัตนโกสินทร์อันหนึ่งก็คือการใช้คันทวยนะครับรับชายคาของอาคารทั้งหมด เพราะฉะนั้น เราจะเห็นว่าภาพรวมมันคือการผสมผสานซึ่งทั้งหมดนี้ ถูกประดิษฐ์ขึ้นโดยฝีมือของประติมากรชาวอิตาเลียนชื่อนายโรโดโฟ โนลี สิ่งสำคัญที่สุดของอาคารนี่คือหลังคานะครับซึ่งเราจะเห็นลักษณะของการทำหลังคาจั่ว ซ้อนชั้น2ชั้นแล้วก็ตัวหน้าบันเนี่ยเป็นซีเมนต์หล่อถอดพิมพ์ แต่เขาปั้นด้วยดินก่อนแล้วไปหล่อ สิ่งที่มันโดดออกมาเนี่ยคือเขาเรียกว่าเครื่องลำยองนะครับคือประกอบด้วยช่อฟ้าคือตรงยอดใบระกาที่เทลงมาสองข้างแล้วก็ตรงปลายที่เรียกว่าหางหงส์ ทั้งหมดเนี้ยมันเป็นลวดลายที่ ถอดมาจากลายปูนปั้นของพระเจดีย์ในสมัยสุโขทัย ทั้งหมดนี้เป็นซีเมนต์หล่อถอดพิมพ์ซึ่งมีขนาดใหญ่มาก
ลักษณะที่สำคัญของอาคารมหาจุฬาก็คือว่า บนเพดานเนี่ยจะมี ลายปูนปั้นที่แสดงถึง ความเป็นมา รวมทั้งตัวหน้าบันเนี่ยนะ หน้าบันทางซีกซ้ายซีกขวาเนี่ยเป็น รูปปั้นของอรุณเทพบุตร อรุณเทพบุตรนี่เป็น เทพที่รับใช้พระนารายณ์ ด้านตรงหน้าบันเล็กนี่เป็นพระราชลัญจกรของ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แล้วก็ชั้นบนเนี่ยก็จะมี เป็นที่ตัวการอยู่ข้างล่างแล้วก็ข้างบนเป็นครุฑบนอกครุฑมีลายเป็นสัญลักษณ์ของจักรี เพราะฉะนั้นที่คนเขาเรียกเทวาลัยมันหมายความว่ามันมีลักษณะที่เป็นเชิงสัญลักษณ์เนี่ยนะฮะ ทีนี้บนเพดานเนี่ยนะก็จะมีสิ่งที่เป็น สัญลักษณ์อยู่ คือจะเป็นวงกลมนะ ด้านนอกเป็น ดอกบัวเล็กๆๆๆอยู่รอบไป แล้วโตขึ้นไปหน่อยดอกบัวก็จะเริ่มบานขึ้นจะโยงไปถึงกันหมดเลย แล้วก็ตรงกลางก็เป็น ที่เป็น คล้ายๆกับดอกบัวที่บานเต็มที่แล้วก็เรียบไม่มีอะไรเลย ก็แปลว่าการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยนั้น เมื่อถึงจุดหนึ่งก็จะพัฒนาไปใครมีความสามารถ สูงก็สามารถที่จะบรรลุ ถึงความว่างไปถึงนั่นได้
ตึกบัญชาการยืนหยัดผ่านกาลเวลานับตั้งแต่ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช 2462 เป็นที่ทำงานของผู้บริหารมหาวิทยาลัยและเป็นอาคารอักษรศาสตร์หนึ่งอยู่ชั่วระยะเวลาหนึ่งจนถึงปีพุทธศักราช 2539 มีการบูรณะอาคารครั้งใหญ่ โดยได้รับพระบรมราชานุญาตให้ใช้นามอาคารว่า อาคารมหาจุฬาลงกรณ์ เป็นส่วนหนึ่งของอาคารอนุรักษ์ร่วมกับหอประชุม และอาคารมหาวชิราวุธ ซึ่งชาวจุฬารู้จักอาคารทั้งสองนี้ในนามเทวาลัย
ผมเป็นนิสิตใหม่เมื่อพ.ศ. 2492 เป็นอักษรศาสตร์รุ่น 17 สมัยผมเรียนทางด้านที่ตึกหันไปทางวิศวะเรียกว่าหน้าตึก ทางด้านทิศเหนือเป็นหลังตึก แล้วก็สมัยก่อนนึกถึงว่าถ้าเป็นบริเวณนะ ทางด้านที่เป็น ระหว่างตึกมหาจุฬากับตึกมหาวชิราวุธเนี่ยมันเป็นที่โล่งว่าง แล้วก็ตอนนั้นเป็นที่ลุ่มที่แฉะ เข้าใจว่าสมัยก่อนคงจะมีพวกงูพวกอันตรายอยู่เยอะหอประชุมยังไม่มีนะสระน้ำก็ยังไม่มี แล้วก็จะมี พวกแขกจากอินเดียที่เลี้ยงวัวอยู่ใกล้ไปทางหัวลำโพง เข้ามาเอาวัวมาเลี้ยงไว้ ทีนี้พอเวลาตกเย็นก่อนจะกลับเนี่ยเขาก็จะสวดมนต์ถ้าเผื่อดูจากทางด้าน ที่เป็นระหว่างตึกหนึ่งตึกสองเป็นป่า ดูเข้าไปแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่ น่ากลัว
ทุกวันนี้อาคารมหาจุฬาลงกรณ์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มอาคารอนุรักษ์ของมหาวิทยาลัยนะครับเราจะเห็นว่าถัดไปเนี่ยมันจะมีอาคารที่อยู่คู่กันก็คืออาคารมหาวชิราวุธซึ่งสร้างขึ้นมาในช่วงต้นรัชกาลที่9นะครับประมาณปี 2500 แต่ว่าก่อนนั้นเนี่ยมันมีอาคารที่แทรกอยู่ตรงกลางก็คืออาคารหอประชุม ซึ่งสร้างขึ้นมาในช่วงรัชกาลที่8นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า ผังของกลุ่มอาคารเนี่ยมันเหมือนกับผังที่สถาปนิกคือนายฮีลี่เนี่ยเขาวางไว้ตั้งแต่ช่วงต้นรัชกาลที่6นะครับอันนี้คือความทรงพลังของสถาปนิกในการวางผังทำให้เกิดกลุ่มอาคารที่มันเป็นอัตลักษณ์สำคัญของมหาวิทยาลัยก็คือกลุ่มอาคารที่เรียกว่าเทวาลัย